เราเป็นเพื่อนกันก็จริงแต่สุดท้ายเราก็ต้องแข่งกันนะพี่ มันก็เลยมันมีความรู้สึกว่าแบบ มันเครียดบางเรื่องถ้าสมมติว่าเราตัดเรื่องงานไปอะเราก็คือเพื่อนกันปกติแต่เพราะว่าพอมันเป็นเรื่องงานเงี้ยคนเรามันก็หวังอะพี่มันก็แบบเราก็อยากที่จะทำให้ดีที่สุดเนาะ แต่หนูก็รักเพื่อนอะ <laughs> หนูก็รักเพื่อนด้วยแต่หนูก็รักความฝันของหนูด้วยมันเลยทำให้บางครั้งอะมันจะตีกัน บางครั้งหนูก็ยอมที่จะแบบ ลดความฝันของหนูลงแล้วหนูให้ความสำคัญกับเพื่อนหนูมากขึ้นอย่างเงี้ยเพราะหนูเป็นคนแบบทุ่มเทกับเพื่อนมากใครเป็นอะไรเครียดอะไรคือหนูแบบให้เขาได้ทุกอย่าง ถ้าหนูแบบสอนอะไรเขาได้หนูช่วยอะไรเขาได้หนูก็จะทำแต่ในบางครั้งมันก็แบบ เราก็ต้องดูตัวเองด้วยอะว่าเราทำได้หรือยัง บางทีหนูก็ลืมคิดไปว่าตรงนี้เราอาจจะยังทำได้ไม่ดีแต่เราก็อยากที่จะแบบเขาขอแบบให้เราช่วยอะเราก็อยากที่จะช่วยนู่นนี่นั่น แล้วมันก็กลายเป็นว่าบางทีมันก็กดตัวเอง กดว่า แบบเราจะทำได้ดีไหม เราจะแบบด้วยความที่หนูโตสุดด้วยถ้าไม่นับพี่ออมกับพี่ลีนะมันก็แบบ มันก็ยิ่งรู้สึกว่าเราควรจะต้องทำอะไรได้มากกว่าคนที่ยังเด็ก
รู้สึกว่าเขาก็เป็นเครียดบ่อยเครียดง่ายเขาก็จริงๆรู้สึกว่านี่นะอยากให้เขามั่นใจมากกว่าตรงนี้เขาเป็นคนทำได้แล้วแต่ว่าเขายังไม่ค่อยมั่นใจว่าตัวเองดีขนาดไหน เพราะว่านี่นะรู้สึกว่าดีอยู่ก็อยากให้เขามั่นใจมากกว่าตอนนี้
อยากจะบอกน้องว่าไม่ต้องกดดันมากนะ เพราะว่าเราก็เป็นคนที่ เต้นดีร้องดีแล้วก็ performance อยู่ในระดับที่พี่แบบว่า พี่สบายใจอะคือไม่เป็นห่วงอะไรเลยในตัวของ Fortune แล้วก็ เป็นแบบอย่างที่ดีให้กับน้องๆได้ในหลาย ๆ เรื่องค่ะ
ตั้งแต่วันที่มาเวิร์กช็อปเลยพี่เขาแบบช่วยเหลือทุกคนไม่ว่าจะเป็น candidate หรือว่าตอนนี้ที่เป็น member พี่เขาแบบคนนี้ไม่ได้กินข้าวพี่เขาก็เอาของเขาให้ก่อนแล้วก็ตัวเองก็นั่งรอข้าวหรือแบบถ้าหนูไม่ได้ตรงไหนพี่เขาก็จะช่วยช่วยจนแบบช่วยทุกคนช่วยแชมพูช่วยอะไรเรื่องจังหวะทุกคนแบบให้ดีขึ้นและเห็นชัดขึ้นพี่แองเจิลจากตอนแรกอยู่กลุ่ม3ก็ย้ายมาอยู่กลุ่ม2อะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่เขาเป็นคนที่ ตอนแรกดูเหมือนแบบเป็นคนโตๆแต่จริงๆก็คือแบบเป็นคนแบบตลกเป็นคนขี้เล่นมากๆเลยแล้วก็แบบพี่เขาเป็นคนน่ารักค่ะมีอะไรก็คุยปรึกษากับพี่เขาตลอด
แบบคือหนูว่าชอบอยู่กับคนที่อยู่ด้วยแล้วรู้สึกได้รับพลังบวกค่ะ ซึ่งแบบเวลาอยู่กับพี่ฟอร์อะไรเงี้ยคือแบบพี่ฟอร์เขาตลกใช่ไหมหนูก็เลยรู้สึกว่าชอบอยู่กับเขาแต่ว่านอกจากพี่ฟอร์เขาตลกแล้วเวลาเขาทำงานเขาก็จริงจังมากเหมือนกัน แบบเขาสามารถช่วยเหลือหนูได้แบบแทบทุกเรื่องเลยค่ะทุกคนแบบไม่สบายเต้นร้องเพลงคือทุกอย่างแบบหนูรู้สึกว่าอยู่กับเขาแล้วเหมือน สบายใจอะไรแบบเนี้ยก็เลยชอบอยู่ด้วย
ทุกคนก็พูดถึง
จริงๆจริงเหรอหนูหวังแล้วเนี่ย
Fortune หมดเลยนะเยอะมาก
ขอโทษค่ะ
ตอนแรกฟอร์ไม่ได้ชอบแมวเลยกลัวเลยด้วยซ้ำเพราะว่าเคยโดนมันข่วน แล้วพอทีนี้เสร็จเหมือน มีแมวแบบจรจัดเข้ามาอยู่ในบ้านเงี้ยค่ะก็ได้มีโอกาสเลี้ยงได้เปิดใจดูสักครั้งหนึ่งน้องตัวแรกชื่อเอเลียสเป็นแมวจรจัดสีขาว ตึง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 พอมาอยู่เชียงใหม่ก็อยากได้แมวอีกสักตัว ไว้เลี้ยงที่นี่อะไรเงี้ยพอวันเราอยู่ที่นี่ก็พอมันไม่มีแมวก็รู้สึกว่าเหงาเหงาเหมือนเราขาดอะไรไปพอได้มาเจอแบบน้องๆก็รู้สึกเหมือนอบอุ่นหัวใจ ก็ยังไงวันนี้ก็ขอบคุณพี่ๆทีมงานนะคะที่พาหนูมาตรงนี้มันจะเป็นบ้านของชาวต่างชาติใช่ไหมเขาชื่อคุณลิสค่ะก็เขาก็จะแบบว่าเก็บน้องแมวมาเลี้ยงโดยที่แบบเหมือนเขาก็ไม่ได้ทำเพื่อหวังอะไรอะค่ะแบบทำเพื่อเพราะว่าเขาแบบมีใจรักแบบที่อยากที่จะเลี้ยงน้องแมวอะไรเงี้ยสงสารน้องเหมือนตอนแรกเขาอยากที่จะมาพักผ่อนเฉยๆอยู่ที่เชียงใหม่แต่พอเหมือนเขาเล่าให้ฟังว่าพอเจอแมวหนึ่งตัว แล้วตอนนี้มันก็กลายเป็น <laughs> เนี่ยค่ะกลายเป็นแบบ50ตัว30ตัวอย่างเงี้ย หนูว่า แมวทุกตัวค่ะมันก็มีความน่ารักของมันเนาะไม่ว่าจะเป็นแบบแมวบ้านหรือว่าแมวเลี้ยงหรือว่าแมวจรจัดแมวทุกตัวก็เหมือนคนนะคะก็มีนิสัยชีวิตจิตใจเหมือนกันมันก็อาจจะเกิดมาจากที่ว่า คนไม่พร้อมที่จะเลี้ยงมีแมวจรจัดเยอะ อาจจะไม่ได้ทำหมันให้ตัวผู้ด้วยแล้วทีนี้มันก็แบบไปมีลูกข้างนอกแบบไม่ได้เขาเรียกว่าอะไรควบคุมการมีลูกอะค่ะมันก็ทำให้ประชากรของเนี่ยแมวจรจัดมันเยอะขึ้นเรื่อยๆทำให้ มันก็จะมีหน่วยงานหรือแบบอย่างคุณลิศอย่างเงี้ยค่ะที่เขาช่วยแบบดูแลในส่วนนี้แต่หนูว่ามันก็ จริงๆมันควรจะต้องทุกคน อย่างที่บ้านฟอฟอเลี้ยงแมวเนาะ สิ่งที่ สัมผัสได้ <laughs> ก็คือหนูว่าแมวเนี่ยมันเป็น สิ่งหนึ่งที่สามารถฮีลใจหนูได้อะอย่างตอนที่หนูกลับบ้านไปรอบที่แล้วอะค่ะ เหมือนหนูก็มีปัญหาหลายอย่างเนาะที่นี่มามันก็เครียดแบบนู่นนี่นั่นแต่พอแบบกลับบ้านไปแล้วหนูได้เจอแมวมันก็รู้สึกแบบ เหมือนน้องเป็นเพื่อนเราอะแล้วเราก็รู้สึกว่าเหมือนเขาเข้ามาเติมเต็มอะไรบางอย่างในชีวิตทำให้หนูก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันแปลว่าอะไรแต่ว่ามันสามารถที่จะแบบสัมผัสได้ว่า เออเนี่ยเขาให้อะไรกับเราเขาแบบมันดูแล้วมันแบบ เหมือนพอเขาอยู่ด้วยแล้วก็อิ่มหัวใจอะพี่แบบมันหนูถึงอยากได้แมวที่เชียงใหม่ <laughs> หนูถึงอยากซื้อเพิ่มเพราะหนูแบบโอ๊ยถ้าหนูต้องรอกลับไปกรุงเทพแล้วหนูคงขาดใจก่อนหนูก็เลยอยากเลี้ยงเพิ่มปกติหนูจะแบบมีขนมแมวติดตัวเวลาเจอแมวเงี้ยหนูก็จะได้แบบเอาให้น้องเวลาน้องหิวข้าวอะไรเงี้ยค่ะ หนูมาสมัคร CGM เพราะว่าหนึ่งคือหนูก็ชอบด้วยเนาะหนูฝันที่อยากจะเป็นศิลปินหรืออยากจะเป็นไอดอลอย่างนี้มาแบบตั้งนานแล้วก็ทำตามความฝันมาตลอดอย่างเงี้ยค่ะพอมันถึงจุดที่เราก็สู้อะเนาะพี่ทำไปจนกว่ามันจะได้พอมันได้จริงๆมันก็รู้สึกเฮ้ยเราทำได้แล้วจริงๆใช่ไหมอะไรเงี้ยเพราะมันไม่เคยประสบความสำเร็จมาเลยสักครั้งหนึ่งอะมันก็เลยรู้สึกว่า ดีใจที่วันนี้แบบได้รับโอกาสตรงนั้นมา อย่างแรกเลยเนาะคือฟอร์ไม่เคยไปนอนบ้านคนอื่นเลยตลอด 20 ปีที่ผ่านมาไม่เคยแม้กระทั่งแบบคือเพื่อนสนิทฟอร์ที่สนิทมากๆนะแม่เป็นเพื่อนกันแล้วลูกก็ยังเป็นเพื่อนกันอีกหนูยังไม่เคยเข้าบ้านเขาเลยอะ คือแบบว่าแล้วพอมันต้องมาอยู่ที่เนี่ยตอนหนูโทรหาแม่ตอนหนูติดรอบ400คนตอนแรกอะแม่พูดมาเลยคำแรกว่า ไม่ไปนะ คือหนูก็เลยแบบอ้าว แล้วหนูจะสนิทกับครอบครัวหนูมากกับที่บ้านสนิทกับแมวอะไรเงี้ยแล้วพอมันต้อง มาอยู่คนเดียวอย่างเงี้ยค่ะมันก็เลย มันตอนแรกๆมันก็ยังทำใจได้แบบว่า ยังสนุกอะพี่เข้าใจไหม <laughs> แบบว่าเราได้อยู่กับเพื่อนเราได้ไปนู่นไปนี่ไปทำในสิ่งที่เราแบบไม่เคยทำแต่พอมันอยู่ไปเรื่อยๆมันเหมือนเป็น homesick อะพี่ รู้สึกว่าคิดถึงบ้าน รู้สึกว่าแบบ มันมีบางวันที่คิดในใจว่า ทำไมเรามาอยู่ตรงนี้อะไรเงี้ยมันเหงา หนูเรียนอยู่ปี3หนูต้องย้ายมาอยู่ปี1หนูอยู่กรุงเทพหนูต้องมาอยู่ที่เชียงใหม่ หนูต้องเลือกว่าหนูควรจะต้องถ้ามาตรงนี้แล้วหนูก็ต้องเต็มที่ไปเลย ถ้าเทียบชีวิตตอนนี้มันจะคล้ายๆกับชีวิตตอนที่หนูอยู่ตอนม.ปลายค่ะแบบลงแข่งเต้น cover แบบบ่อยมากเพราะว่าหนูอยู่หลายวงด้วยแล้วพอทีนี้เสร็จพอย้ายมา ช่วงขึ้นมหาลัยค่ะหนูเลิกเต้น แล้วพอกลับมาอยู่ที่นี่ได้มาซ้อม feel เหมือนตอนนั้นเลยค่ะอารมณ์เหมือนตอนนั้นเลยที่แบบว่าซ้อมตลอดทุกครั้งทุกวันแบบซ้อมไม่หยุดเลยแล้วมันเหมือนตอนนั้นมันเคยทำแล้วแล้วพอหยุดไปพอกลับมาทำอีกทีอ่ะ มันเหมือนต้อง re ใหม่หมดเลย restart ตัวเอง ให้ต้องออกกำลังกายใหม่เหมือนตอนนั้นเต้นเท่าไหร่ก็ไม่เหนื่อยเต้นเท่าแต่ตอนนี้คือมันเหนื่อยมาก <laughs> มันเหนื่อยมากด้วยความที่เราหยุดไปเนาะแล้วพอยิ่งการ cover กับการเป็นศิลปินมันไม่เหมือนกันตรงที่ว่า cover เนี่ยคือมันแค่ lip sync เราแค่ต้อง keep อารมณ์ของศิลปินลงไปแต่นี่คือมันเป็นเราศิลปินคือเป็นเราจริงๆเราต้องเต้นเราต้องร้องแล้วเราต้องมีความเป็นตัวเองลงไปด้วยซึ่งมันต้องปรับใหม่หมดเลยแบบว่า ต้องฝึกเยอะขึ้นแล้วเต้นกับร้องพอแบบทำพร้อมกันมันก็ค่อนข้างที่จะยากค่ะยากพอสมควรเลยเพราะว่า ร่างกายไม่พร้อม เสียงเราอาจจะยังไม่ได้แบบ มั่นคงต่อกันที่จะออกกำลังกายหรือเต้นไปพร้อมกันอย่างเงี้ยค่ะมันก็เลย ยิ่งยาก ยากมาก
สดสวยเห็นแสงเรืองรองจากท้องนภาเมื่อมองฟ้ายามอรุณที่ดูว่างเปล่า ถ้าจะขออยากจะขอให้วันนี้ของเราได้มีแต่รอยยิ้มที่งดงาม บางครั้งท้องฟ้าก็มีหยาดฝนโปรยปลายและตอนนี้คงจะมีแค่เพียงน้ำตา สิ่งที่หวังในวันนี้ไม่เป็นดังหวังตั้งใจ พรุ่งนี้ต้องลองเริ่มใหม่สักครั้ง ความใฝ่ฝันที่มีในใจ ตลอดคือมีตัวฉันที่ทำตาม
เริ่มแรกหนูไม่ได้อยากเรียนเปียโนค่ะ <laughs> หนูอยากเรียนไวโอลิน แล้วพอเหมือนหนูไปสมัครเรียนคุณครูเขาก็แนะนำว่าให้เรียนเปียโนควบไปด้วยนะ มันจะได้เข้าใจกันมากขึ้น หนูก็โอเคเรียนเรียนเรียนไปพอสักพักเหมือนไวโอลินไม่ใช่แนวค่ะ หรือเพราะว่าครูดุก็ไม่รู้ <laughs> หนูก็เลยไม่อยากเรียนแล้ว ก็เลยเลิกเรียนไวโอลินแล้วเรียนเปียโนอย่างเดียว หลังจากนั้นก็คือเรียนแบบสอบเกรดมาเรื่อยๆ เกรด1เกรด2จนตอนนี้สอบถึงเกรด7ค่ะ หนูว่าเปียโนมัน อย่างหนึ่งแน่ๆคือได้ฝึกสมาธิค่ะ สมาธิแน่ๆเลย เพราะว่าถ้าเราเรียนคลาสสิกอย่างเงี้ยแล้วถ้าเราไม่โฟกัสกับมันเราไม่มีสมาธิกับมัน เราจะหลุดไปกับมันง่ายมาก แล้วถ้าสมมติว่าเรามีสมาธิมากขึ้น เราจะทำให้เพลงเพลงนั้นนะสามารถเป็นกี่อารมณ์ก็ได้พี่หนึ่งเพลงเราสามารถเล่นเป็นหลายบทบาทได้หมดเลย เราอยากให้ mood เป็นแบบนี้เป็นแบบนี้เป็นแบบนี้ยังไงก็ได้ ซึ่งเราสามารถ create ได้หมดเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นแนวไหนแนวไหนสามารถแบบทำได้ด้วยเครื่องเครื่องเนี้ย แบบว่ามีทั้งเบสมีทั้งแบบ เมโลดี้ด้วย พอเอามารวมกันมันก็สามารถแบบเป็นเพลงเพลงหนึ่งได้โดยที่มันแบบ เพราะไปเองด้วยตัวของมันเองเนี่ยค่ะ ใช่ใช่หนูเลยมองว่า เปียโนเนี่ยเป็นพื้นฐานเลยนะคะสำหรับแบบอะไรหลาย ๆ อย่าง คือเป้าหมายตอนนี้ที่หนู ค่อนข้างชัดเจนในตัวหนู ในตอนนี้นะคะ ไม่ได้มองถึงในอนาคตยาวๆ คือหนูมองว่าหนูอยากเป็นรองกัปตันทีม ใช่ CGM48 เพราะว่า หนูรู้สึกว่าตัวหนูว่าค่อนข้างมีความเป็นผู้นำสูง แล้วหนูอยากทำให้ทีมมันได้ออกมาดีอะพี่ แต่พอด้วยความที่ตอนนี้หนูยังเป็นแค่ member ธรรมดา หนูอาจจะยังไม่ได้มีอำนาจ <laughs> ไม่ใช่คำว่าอำนาจเลยน่ากลัว อาจจะแบบว่าไม่ได้แบบมี อะไรที่ทำให้คนอื่นสามารถเราเชื่อได้ขนาดนั้นน่ะหนูก็เลยรู้สึกว่าถ้าหนูได้เป็นตำแหน่งเนี่ยหนูจะทำให้มันดีขึ้น ทุกคนอาจจะแบบหนูอาจจะช่วยดูช่วยพี่ออมดูช่วยนู่นช่วยนี่ได้มากขึ้น ตอนที่หนูสมัคร CGM อะค่ะเขาจะมีถามว่าหนูอยากเป็นอะไรในทีม หนูเขียนไปเลยด้วยซ้ำว่าหนูอยากเป็นกัปตันวง CGM48 และแต่หนูยังไม่ส่งนะตอนนั้นแล้ววันถัดมาเขาประกาศเลยค่ะว่าพี่ออมเป็นกัปตันวง CGM48 หนูเลยกด delete คำตอบหนูทิ้ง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 แล้วหนูก็เขียนเป็นอย่างอื่นแทน <laughs> แต่ถ้าในระยะยาวหนูมองว่าหนูก็ยังอยากอยู่ในวงการนี้อยู่ค่ะในวงการบันเทิงคือหนูชัดเจนของหนูมาตั้งนานแล้วอะถ้าหนูเรียนที่ดุริยางค์หนูก็ยังอยากที่จะเรียนเบื้องหลังของวงการบันเทิงอยู่ดียังอยากทำในสายนี้ถ้าในอนาคตหนูอยากเป็นศิลปิน หนูอยากเป็นนักแสดง หนูอยากเป็นแบบ พวก MC หรืออะไรอย่างเงี้ยงานหนูอยากลองทำหลายๆอย่างมากในวงการบันเทิงคือไม่ได้อยากที่จะหยุดแค่ว่าหนูอยู่ที่ CGM48 หนูยังถ้ามันหมดสัญญาไปแล้วอะแบบ6 ปีอะหนูก็ยังอยากแบบ เป็น ศิลปินหรือเป็นอะไรอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆไปในวงการเนี้ยค่ะไปเรื่อยๆ คนที่ทำให้หนูคิดแนวเนี้ยได้คือพี่ลีน่า หนูเคยคิดว่าแบบ พี่ลีน่าเขาอยู่อย่างเงี้ยมาตั้งนานแล้วเนาะเขาอยู่มาหลายปีมาก แล้วก็ แล้วถ้าหนูจบไป6 ปีแล้วนะหนูอาจจะต้องแบบอยู่เฉยๆไม่ต้องทำอะไรอย่างนี้เหรอมันไม่ใช่ไหมเราควรที่จะแบบพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆไม่แน่เราอาจจะอยู่วงนี้อีกก็ได้แบบ อาจจะเป็นแบบผู้ช่วยอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ประมาณเนี้ยแบบทำยังไงก็ได้แต่ยังอยากให้มันอยู่ในสายนี้ไปเรื่อยๆค่ะหนูยังอยากที่จะแบบ คือตรงนี้มันยังเป็นแค่จุดเริ่มต้นนะพี่หนูยังอาจจะทำอะไรได้มากกว่านี้อีกค่อยๆวางไว้ทีละเป้าเป้านี้สำเร็จแล้วถัดไปถัดไปถัดไปคืออะไร